รู้สึกผิดมากเลยพี่กินหมูต่อก่อนไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับก็วันนี้นะครับช่างเป้มี macbook Air นะครับปี 2015 เป็น macbook Air 13 นิ้วนะครับ เครื่องเนี่ยไม่ได้มีอาการเสียหรืออะไรนะครับแต่ว่าลูกค้าต้องการที่จะอัปเกรดเครื่องจากแรม4 กิกนะครับไปเป็นแรม8 กิก นะครับตอนนี้ก็ ทำการ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า เปลี่ยนอะไรยังไงนะครับเม็ดแรมเป็นยังไงแล้วก็ สามารถอัพได้ถึงขนาดไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกันเลยดีกว่านะครับ แบตเตอรี่หมด ตอนนี้ผมชาร์จไปแล้วนะครับ ก็ ระหว่างที่รอนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นบอร์ด macbook Air นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับยาวๆ ก็จะประกอบไปด้วย ตัว CPU นะครับ HM นะครับก็อยู่ในตัว CPU เลยนะครับ แล้วก็จะมี พอร์ตใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ ส่วนหน้าตาของแรมนะครับแรมจะอยู่ทางด้านนี้นะครับเป็น แรมจะมีทั้งหมด4เม็ดนะครับ แรมจะมีทั้งหมด4เม็ด ก็เป็นเม็ดอย่างละ2นะครับ ถ้าเป็น4กิกเนี่ยก็อย่างละ1นะครับ1กิก1 1 1รวมกันได้4นะครับ ถ้า8เนี่ยก็จะเป็นตัวละ2กิกนะครับ เนี่ย ก็ทำการเปลี่ยนตัวเม็ดแรมนะครับเอาเม็ดที่เป็น ตัว8กิกนะครับมาใส่ พอใส่เสร็จเนี่ยก็ ทำการ config ค่านะครับ ทำการ config ค่า พอทำการ config ค่าเสร็จเนี่ย ตัวบอร์ดนะครับก็จะได้แรม8กิกมานะครับ เดี๋ยวผมลอง ขออนุญาตนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นปี 15 นะครับ สามารถ อัพจาก 4 เป็น 8 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะอัพจาก ตัว8 กิกไปเป็น 16 กิกเลยก็ได้นะครับ อัพได้สูงสุดถึง 16 กิกนะครับ เดี๋ยวให้ดู about this Mac หน่อยนะครับ ตอนนี้อัพเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับคำว่า memory นะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น8 กิกบัต 1,600 แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของตัว หน้าการตั้งค่านะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือ4 กิก 2 ตัวนะครับ คือจะนับเป็นคู่นะครับ คู่หนึ่ง4 กิกนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่ง4 กิก เพราะว่าเม็ดแรมมีทั้งหมด 4 เม็ดนะครับ เขาจะนับกันเป็นคู่ บางรุ่นก็จะนับเป็นเม็ดนะครับ เม็ดละกิกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ อัพเสร็จแล้วนะครับ ก็มาสรุปงานให้ฟังนะครับ หน้าตาเม็ดแรมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องทำการ ใช้ hot air นะครับ เป่าความร้อน เอาตัวเม็ดเนี่ย เม็ดแรม 4 เม็ดเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ rebond ขาใหม่ เอาเม็ดใหม่มาใส่นะครับ แล้วก็ทำการ config ค่าพวกค่า R อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาบอร์ดของ MacBook Air รุ่นนี้นะครับ รุ่นปี 2015 ก็รุ่นนี้นะครับสามารถอัพได้ถึง 16 กิกเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะ อัปเกรดแรมของ MacBook Air นะครับ ก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทาง แฟนเพจก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Line นะครับ ช่องทางการติดต่อเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ หรือว่าลูกค้ามีอะไรจะสอบถามนะครับ เรื่อง การซ่อมนะครับ ซ่อมเมนบอร์ด อาการโดนน้ำมาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ รับปรึกษาด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับทางห้างก็ได้ เปิดทำการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางร้านก็ได้ เข้าไปเปิดที่ห้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 5 สาขานะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ อยากจะเข้าไปก็ walk in เข้าไปได้เลยนะครับ มี Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ The Mall บางกะปิ แล้วก็ ที่สำนักงานใหญ่นะครับ ที่ประเวศ นะครับ ถ้า ใครต้องการที่จะ อัพแรมนะครับ ก็ สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ สามารถ ก็ถ้ามาช่วงเช้านะครับ ช่วงเย็นก็สามารถรับกลับได้นะครับผม ก็ยังไงช่างเป้ก็ขอไลฟ์สรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับ เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ